ก็มีความเหมาะสมกับโลกใบนี้มากที่เราจะอยู่ได้ แต่ถ้าเดินทางไปใช้เวลา 180 ปี 180 ปีแล้วใครจะนั่งยานพาหนะไป ไปถึงนู่นแล้วก็อาจจะตายคายานพาหนะนั้น นะครับ สรุปคือไม่มีปัญญาจะไปอยู่ดาวดวงอื่น ต้องอยู่บนโลกนี้ อยู่กับปัญหาขยะอยู่กับสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ ดังนั้นฝรั่งก็เลยมีความสำนึกกระตือรือร้นมากกว่าเรา เพราะรู้อยู่ว่าไปไหนไม่ได้ แต่ของเรานั้นเนี่ยสิ่งแวดล้อมยังดีอยู่ นะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆรวมทั้งขยะเราก็พยายามอยู่ ดังนั้นจิตสำนึกอันนี้อาจจะน้อยกว่า แต่วันนี้ขออนุญาตได้นำเรียนพวกเราว่าฝรั่งเขาคิดอย่างนี้ แต่ปรากฏว่าไม่รอดต้องอยู่โลกใบนี้ ฉะนั้นเราก็ยืมความคิดเข้ามา มาปลูกจิตสำนึกเราก็แล้วกัน นะครับ ก็ขอขอบคุณครับมีความอบอุ่นในการต้อนรับแล้วก็ ความกระตือรือร้นโดยเฉพาะ ความพร้อมเพรียงของเยาวชน ความพร้อมเพรียงเยาวชนนั้นผมคิดว่า เป็นวินัยที่สำคัญ นะครับก็ได้รับการอบรมจากท่านวิทยากร วันนี้ เยาวชนได้แสดงออกหลายๆชุดนะครับในเรื่องของ To be number one ผมคิดว่าเป็นพลังประชาเยาวชนที่มีคุณภาพ ดังนั้นจึงมีแสงสว่างในอนาคตของประเทศเรา บัดนี้ได้เวลามงคลแล้วนะครับผมขอเปิดการฝึกอบรมโครงการอบรมเยาวชน นำห่างไกลยาเสพติดในพื้นที่โครงการพระดำริตำบลกิมชาติตำบลดอนดูอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นประจำปี 2558 ณ บัดนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ท่านเยาวชนและผู้มาร่วมงานทุกท่านประสบความสุขความเจริญตลอดไปขอบคุณครับ
ครับผม ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่ให้โอวาทนะครับแล้วก็ นะครับให้คำแนะนำในเรื่องหลายๆเรื่องนะครับลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับทุกท่านนะครับร่วมกัน ครับ ครับลำดับต่อไปนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับก็จะ ได้นะครับเยี่ยมบูธนะครับนิทรรศการที่ทาง นะครับ คณะนะครับทางคณะ หลายๆส่วนนะครับได้มาจัดนิทรรศการให้กับนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้เยี่ยมชมนะครับ นิทรรศการแรกนะครับเป็นนิทรรศการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของโรงเรียนบ้านโนนสะอาดนะครับ ก็ต้องมีนะครับ กิจกรรมหลายอย่างนะครับกิจกรรมหลายอย่างของ โรงเรียนนะครับ บ้านโนนสะอาดนะครับได้จัดขึ้น นะครับสำหรับท่านนะครับที่ นั่งอยู่ในนะครับประลัมพิธีนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ แล้วก็เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับทุกส่วนนะครับได้นะครับเยี่ยมนิทรรศการพร้อมกับท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดขอนแก่นของเรานะครับ
ค่ะ และทางฝั่งซ้ายของประรำพิธีนะคะ จะเห็นว่าเป็นบูธนะคะ การจัดนิทรรศการของโรงเรียนบ้านโนนสะอาดนะคะ ในชื่อว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ซึ่งในขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะกำลัง เดินทางไปเยี่ยมชมบูธนะคะ และ ขอความกรุณานะคะทุกท่านนะคะได้ อยู่ในซุ้มประรำพิธีก่อนนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ และท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะได้เดินตามท่านผู้ว่านะคะไปยังบูธแรกนะคะ บูธของโรงเรียนบ้านโนนสะอาดนะคะจัดแสดงบูธนิทรรศการในวันนี้ในชื่อเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ต่อจากโรงเรียนบ้านโนนสะอาดนะคะ จะเป็นของโรงเรียนบ้านกุดว่านะคะ ในนิทรรศการโครงการพระราชดำริค่ะ
นะครับกลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มแม่บ้านนะครับเกษตรแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรบ้านสุภชัยนะครับตามโครงการพระราชดำรินะครับซึ่งมีผลิตภัณฑ์ทางนะครับผ้าไหม
ค่ะ
นะครับผ้าไหมแล้วก็นะครับผ้าหลายๆอย่างนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มแม่บ้านนะครับผลิตเองนะครับผลิตเองแล้วก็
รวม
ผลิตส่งร้านนะครับปูฟ้าด้วยนะครับ ครับก็
ถึงผลิตภัณฑ์ถั่วตัดแปรรูปนะคะ ซึ่งได้ทำเป็นสินค้าโอท็อปนะคะ ของตำบล ของบ้านสุประชัยนะคะ และได้ส่งยังร้านภูฟ้า
ครับผมส่งที่ร้านปูฟ้าเหมือนกันแล้วก็ส่งต่างประเทศด้วยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศนิวซีแลนด์นะครับแล้วก็หลายๆประเทศแล้วก็ผลิตขายในประเทศไทยของเราด้วยแล้วก็เป็นสินค้าโอท็อปนะครับซึ่งเป็นขึ้นชื่อของนะครับบ้านนะครับสุวชัยแล้วก็จะเป็นสินค้านะครับขึ้นชื่อนะครับขึ้นชื่อของ ตำบลดอนดูนะครับแล้วก็เป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอหนองสองห้องของเราเหมือนกันนะครับซึ่งถั่วตัดนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางกลุ่มแม่บ้านนะครับผลิตเองนะครับผลิตเองทำเองทุกขั้นตอนทุกกรรมวิธีนะครับก็คือ ถั่วตัดนะครับถั่วตัดของบ้านสุวชัยของเรานะครับซึ่งเป็นนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จในอำเภอหนองสองห้องนะครับพัฒนาการอำเภอนะครับก็ได้ติดตามดูแลนะครับผลิตภัณฑ์นี้มาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ ที่ใช้ในการทำถั่วตัดแปรรูปนะคะ ก็ได้ปลูกเอง
ปลูกเองครับปลูกเอง
ปลอดสารพิษนะคะเพราะฉะนั้นท่าน
ครับผม
ธุรกิจท่านไหนนะคะยังไม่ได้รับชิมนะคะต้องอย่าลืม